สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่ 1 เรื่องเลขยกกำลังนะคะนักเรียนในวันนี้เราจะเรียนเรื่องรากที่ n ของจำนวนจริงนะคะ เรื่องแรกที่จะเรียนคือรากที่ 2 นะคะ นักเรียนมารู้จักนิยามของรากที่ 2 กันเลยค่ะ ให้ x และ y เป็นจำนวนจริง y เป็นรากที่ 2 ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลังสองเท่ากับ x นะคะเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ 4 เป็นรากที่ 2 ของ 16 เพราะว่า 4 ยกกำลังสองได้เท่ากับ 16 นะคะ ลบ1ส่วน3เป็นรากที่ 2 ของ 9 เพราะว่าลบ1ส่วน3ยกกำลังสองได้เท่ากับเศษ1ส่วน9นะคะ 0 เป็นรากที่ 2 ของ 0 เพราะว่า 0 ยกกำลังสองเท่ากับ 0 นะคะ ต่อไปนะคะ 3 เป็นรากที่ 2 ของ 9 เพราะว่า 3 ยกกำลังสองได้เท่ากับ 9 นะคะ ลบ3ก็เป็นรากที่ 2 ของ 9 เพราะว่าลบ3ยกกำลังสองได้เท่ากับ 9 นะคะต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่าง จงหารากที่ 2 ของ 16 ข้อแรกนะคะ 16 นักเรียนก็มาแสดงวิธีทำอันดับแรกนะคะ 4 ยกกำลังสองเท่ากับ 16 และได้อีกตัวหนึ่งคือลบ4ยกกำลังสองก็เท่ากับ 16 นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้ว่า รากที่ 2 ของ 16 คือ 4 และลบ4 นะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เศษ1ส่วน9เศษ1ส่วน9คือ1ส่วน3ยกกำลังสองได้เท่ากับ1ส่วน9และลบเศษ1ส่วน3ยกกำลังสองก็เท่ากับเศษ1ส่วน9เช่นกันนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่า รากที่ 2 ของเศษ1ส่วน9คือเศษ1ส่วน3และลบเศษ1ส่วน3นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 หารากที่ 2 ของ 2 เราก็มาพิจารณา อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ 2 บ้าง ข้อนี้นะคะ ครูใช้รูท2ยกกำลังสองเท่ากับ 2 และลบรูท2ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ 2 ดังนั้นเราตอบได้เลยว่า รากที่ 2 ของ 2 คือรูท2และลบรูท2นะคะ อ้าวตัวอย่างข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ จงหารากที่ 2 ของ 3 นะคะอ้าวเรานำรูท3ยกกำลังสองจะได้เท่ากับ 3 นะคะ และอีก 1 ตัว ลบรูท3ทั้งหมดยกกำลังสองก็เท่ากับ 3 เช่นกันนะคะ เราสามารถตอบได้เลยว่า รากที่ 2 ของ 3 คือรูท3และลบรูท3เป็นคำตอบนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้รู้จักตัวอย่างของรากที่ 2 กันแล้ว สรุปได้ว่ารากที่ 2 เราจะได้ 2 คำตอบคือ เป็นทั้งค่าบวกและค่าลบนะคะอ้าวในวันนี้ในท้ายชั่วโมงครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะเรื่องรากที่ 2 นะคะจงแสดงวิธีทำหารากที่ 2 ของข้อแรกนะคะ 64 ข้อที่ 2 5 ข้อที่ 3 1 ส่วน 25 นะคะ ให้นักเรียนหาวิธีทำลงสมุดนะคะ วันนี้ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน